จากที่องค์ได้ปลงอายุสังขารแล้วก็พระองค์ก็ได้ เสด็จมา มาผ่านเมือง หรือว่าผ่าน เกสริยาหรือสถูปเกสเลีย ก็เป็นห่างจากปลงอายุสังขารก็ห้าสิบกิโลก็ได้มา ปลงผม แล้วก็ได้ <coughs> มอบพระเกศาให้แก่เจ้ามัลละ เจ้ามัลละก็ได้สร้างสถูปไว้จึงตั้งชื่อว่าสถูปเกสริยาหรือเกสเลียนะ พระเกศานี่เอง จากนั้นก็ พระองค์ก็เสด็จมาแล้วก็ได้มา ที่บ้านของนายจุนทะซึ่งห่างจากนี้ไปก็ประมาณยี่สิบกิโลก็เป็น เมืองปาวาแล้วก็ได้ <coughs> นายจุนทะได้เป็นลูกของนายช่างทองก็จึงได้ เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็จึงได้ นิมนต์องค์ได้ ฉันอาหาร องค์ก็ได้ รับแล้วก็ได้ฉันอาหารที่ นายของนายจุนทะนะครับแล้วก็ <coughs> เมื่อ พระองค์ได้เห็นอาหาร หรือว่าสุกรปัตตวะก็จึงได้บอกแก่นายจุนทะว่าจุนทะ เราไม่เห็นแต่เราไม่เห็นร่างกายของบุคคลใดในโลกนี้ที่จะ ย่อยอาหารชนิดได้ก็ให้เราตถาคตองค์เดียวได้ฉัน ส่วนที่เหลือก็ให้ ไปฝังทิ้งพระพุทธเจ้าก็รู้แล้วว่ามันเป็นพิษแต่ว่าก็ เป็นส่วนที่ สำคัญแล้วก็เราก็ให้เราดูตาม พระ ไตรปิฎกก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็พระองค์ก็ได้ ฉันแล้วก็ส่วนภิกษุอื่นก็ได้ฉันอาหารอย่างอื่นไปแล้วก็ พอฉันเสร็จก็ได้เกิด ปักขันธิกาพาธหรือว่าถ่ายเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือด ก็จึงทำให้นายจุนทะนั้นเกิดความเดือดร้อนใจว่าตัวเองนั้นได้ ถวายอาหารที่เป็นพิษต่อ พระพุทธเจ้าก็จึงได้ มาแต่ว่าพระองค์ก็ได้ปลอบใจจุนทะว่าจุนทะ อาหารที่เธอได้อันนี้ได้ถวายนี้มีอานิสงส์มาก อานิสงส์มากมีอยู่สองครั้งสองการก็คืออาหารที่นางสุชาดาถวายคือข้าวมัทุปายาตแล้วก็ ที่นายจุนทะถวายที่มีอานิสงส์เสมอกัน ก่อนที่จะตรัสรู้แล้วก็ก่อน ปรินิพพานเสด็จดับขันธปรินิพพานก็มีอานิสงส์มากอันนี้พระองค์ก็ รองรับ <coughs> ใน ปลอบใจหรือว่ารองรับกัน มีอานิสงส์มาก จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จมาที่ <coughs> ผ่านมาก็ยี่สิบกิโลก็ได้มา ผ่านแม่น้ำกกุธานาทีกกุธานาทีก็ทำให้ <coughs> องค์ก็กระหายน้ำก็ได้พักก็ให้พระอานนท์ไปเอาบาตรไป บาตรศิลานะครับไปตักน้ำมาแล้วก็มาดื่มมา เช็ดเนื้อเช็ดตัวพอมีเรี่ยวมีแรงก็จึงได้ เดินทางต่อมาอีกครับมาถึงที่สารวโนทยานก็เป็นเวลาใกล้ค่ำ <coughs> แล้วก็ให้ พระอานนท์นั้นได้ปู ผ้าสังฆาติในระหว่าง ต้นลังต้นลังก็คือต้นลังบ้านเราเนี่ยนางลังคู่ หันพระศีหันศีรษะพระศีรษะไปทางทิศเหนือแล้วก็หันพระบาทมา ทางทิศใต้เหมือนกับพุทธรูปที่ที่อยู่ในสถูปนะฮะ แล้วก็ <coughs> ได้บอกให้แก่อานนท์ได้ ไปบอกแก่เจ้ามัลละว่าในยามแห่งราตรีนี้ เราตถาคตเจ้าจะปรินิพพานครับก็จึงทำให้ พระอานนท์ก็ไปบอกแก่เจ้ามัลละ เจ้ามัลละก็ได้เข้ามาแล้วก็ได้มากราบสรีระของมากราบพุทธเจ้าครับแล้วก็ได้มีกกุฏมานพได้ <coughs> มาถวายผ้า ห่มให้ ผ้าสังคีตวันนังก็ทำให้มีสี สีของพระเจ้าก็มีสีดุจดังทองสีดุจทองก็เลยทำให้ พระอานนท์ก็เกิดความอัศจรรย์ใจ ว่า สีของพระพุทธเจ้านั้นมีสีดุจดังทองพระองค์ก็บอกว่าสีของ ตถาคตเจ้าจะเปล่งปลั่งก็มีสองครั้งก็คือก่อนที่ จะตรัสรู้แล้วก็ก่อนปรินิพพานอันนี้ก็เป็น อีกที่หนึ่งครับ